สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจะพาทุกท่านมาชมรีวิว Jeep Wrangler Brute 2026 แบบละเอียดทั้งด้านนอกด้านในสมรรถนะและราคาที่คาดการณ์ในไทย ภาษาไทย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ รุ่น Brute ของ Wrangler ถูกออกแบบเพื่อเน้นความโหดเหมาะกับสายลุยและสายแต่งโดยรูปลักษณ์ภายนอกของ WranglerBrute 2026 ยังคงเอกลักษณ์ดีไซน์กรอบเหลี่ยม กระจังหน้าแบบเจปอพร้อมไฟทรงกลมและซุ้มล้อกว้างขึ้นเพื่อรองรับล้อที่ใหญ่กว่า กรอบกระจกหลังขนาดใหญ่เส้นสายตัวถังเน้นจุดเชื่อมโลหะให้ดูแข็งแกร่ง ด้านบนอาจมากับหลังคาถอดได้ หรือหลังคาแข็งที่ถอดได้ พร้อมบาร์หลังเสาสูงโดยรวมแล้วยังให้ความรู้สึก พร้อมลุย ตั้งแต่สายตาแรก ด้านสัดส่วนและรายละเอียดเล็กๆ อย่างคิ้วล้อกระจกมองข้างมือจับประตูออกแบบให้ดูเรียบแข็งแรงไม่หวือหวาแต่แฝงด้วยความทันสมัยเช่นการใส่ไฟเลดรอบคันไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟวิ่งกลางวันและกระจังดีไซน์ใหม่ที่ช่วยระบายอากาศและให้ลุคทันสมัยขึ้น เมื่อเข้าสู่ภายในจะสัมผัสได้ถึงความผสมผสานระหว่างความทนทานและความหรูเล็กน้อย เบาะหุ้มวัสดุทนทานอาจเป็นหนังสังเคราะห์หรือหนังแท้ในรุ่นสูง แดชบอร์ดออกแบบให้ใช้งานง่ายจอแสดงผลขนาดใหญ่ระบบอินโฟเทนเมนต์จอสัมผัส คาดว่าจะเป็นหน้าจอขนาดประมาณ 12.3 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto มีระบบนำทางในตัวช่อง USB USB-C หลายช่องอาจมีพอร์ตไฟ 12V สำหรับอุปกรณ์ภายนอกเสริมด้วยวัสดุดูดีรอบคันเช่นแถบตกแต่งอลูมิเนียมตัดขอบสีเข้มคอนโซลกลางที่ออกแบบให้วางแก้วและอุปกรณ์ต่างๆได้สะดวกพื้นที่โดยสารด้านหลังอาจมีพื้นที่ขาและศีรษะที่พอสมควร แต่ในรุ่น Brute ที่เป็นรุ่นดัดแปลงตัวถังอาจมีพื้นที่ด้านหลังถูกกดลงหรือใช้เป็นที่เก็บอุปกรณ์ออฟโรดก็เป็นไปได้ สมรรถนะของ WranglerBrute 2026 ยังคงยึดจุดเด่นเรื่องการลุยระบบ 4x4 เป็นมาตรฐานพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบพาร์ทไทม์หรือ full-time แล้วแต่รุ่นระบบเฟืองท้ายล็อกและอาจมีระบบล็อกเพลาหน้า หลัง รวมถึงโหมดขับเคลื่อนแบบเฉพาะทาง Rock Mud Sand และอื่นๆ ความสูงใต้ท้องรถ Ground Clearance คาดว่าจะอยู่ที่ราว 10 นิ้วเศษหรือมากกว่าเพื่อให้ผ่านทางวิบากได้ดี เครื่องยนต์คาดว่าจะมีทางเลือกดังนี้ เครื่องเบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ 270 แรงม้าและแรงบิดสูง หรือในรุ่นที่แรงขึ้นอาจมีระบบไฮบริดแบบปลั๊กอิน 4X ให้กำลังรวมประมาณ 375 แรงม้าแรงบิดรวมสูงถึงซึ่งเป็นตัวเลือกที่เน้นประหยัดและแรงไปพร้อมกัน นอกจากนี้อาจมีรุ่น V6 หรือแม้แต่รุ่น V8 สำหรับสายแรงซึ่งในการทดสอบรุ่น Wrangler ธรรมดาเครื่อง V6 ให้กำลังประมาณ 185 แรงม้าแรงบิดระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดรุ่นไฮบริดมักมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติเท่านั้น ในแง่ตัวเลขอัตราเร่งรุ่นไฮบริดอาจทำ0ถึง60 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ในราว 5-6 วินาที ขณะที่รุ่นเบนซิน ดีเซลทั่วไปอยู่ในช่วง 6-8 วินาที ด้านอัตราสิ้นเปลืองรุ่น 2.0 ลิตรจะอยู่ที่ราว 20-22 mpg เมือง ทางไกล ส่วนรุ่นไฮบริดผสมอาจมีตัวเลข MPG E สูงกว่าสำหรับการใช้พลังงานรวม ในด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยขับขี่ Wrangler รุ่นใหม่มักมีระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องเลน ระบบเตือนมุมอับสายตาเซ็นเซอร์หลังกล้องมองหลัง และบางรุ่นอาจมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบกันสะเทือนและโครงสร้างตัวถังยังคงออกแบบให้ตอบสนองการลุยเป็นหลัก มีแรงดูดตัวถังและจุดยึดแข็งแกร่ง มาพูดถึงราคาคาดการณ์ในประเทศไทย สำหรับรุ่นไฮบริด Wrangler 4X 2026 มีการลงข่าวว่าอาจเริ่มต้นที่ราคาในไทยประมาณ 1,982,830 บาท สำหรับรุ่นสปอร์ต S 4x4 รุ่นสูงขึ้นเช่น High Altitude อาจแตะประมาณ 2,615,530 บาท ราคานี้ยังไม่เป็นทางการและอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามภาษีนำเข้า ค่าขนส่งและค่าภาษีรถยนต์ในไทย สรุปแล้ว Jeep Wrangler Brute 2026 จะเป็นรุ่นที่เน้นสายลุยผสานกับเทคโนโลยีใหม่ในยุคปัจจุบัน ภายนอกดูโหดแข็งแรงภายในใช้งานได้จริงมีระบบอำนวยความสะดวกครบครันสมรรถนะไม่ธรรมดาโดยเฉพาะตัวเลือกไฮบริด และราคาที่แม้จะสูงแต่สำหรับผู้ที่หลงใหลในรถลุยแบบจี๊ปก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อเลยครับ ถ้าอยากให้ผมช่วยเขียนสคริปต์แบบแยกซีน หรือปรับให้เหมาะกับช่องของคุณ ผมช่วยได้เลยบอกมาได้เลยครับ